เราจะมารวบรวมข้อมูลแบบจุกๆสับๆว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปให้แฟนให้เพื่อนนะคะ ที่กำลังจะไปออกทริปด้วยกันนะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องการลง K-ETA ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าเราไปเกาหลีเราจะแบบกังวลมากๆเลยใช่ไหม จะบอกว่าแอนนะเพิ่งไปเกาหลีมาตอนเมษาใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วอะ K-ETA มันจะอยู่ได้อีกประมาณ 2 ปีทุกคน <laughs> แต่ว่าสิ่งที่พีคก็คือว่าพาสปอร์ตแอนนะมันหมดอายุพอดี ก็คือเราจะต้องมีอายุพาสปอร์ตเกิน 6 เดือนนะคะ กลายเป็นว่าแอนอะก็ต้องลง K-ETA ใหม่ แล้วก็ต้องมาลุ้นผล K-ETA อีกรอบหนึ่งทุกคน คือแบบ oh my god อุตส่าห์ผ่านแล้ว จะบอกว่าตอนนั้นน่ะลุ้นมากนะคะ ประมาณแอนรออยู่น่าจะประมาณเป็นอาทิตย์อะกว่าที่แบบผลจะออกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็คือต้องทำใหม่ลงใหม่สำหรับการลง K-ETA นะคะแอนขออนุญาตข้ามเรื่องขั้นตอนการลงตั้งแต่แรกไปเนาะ เพราะว่ามีหลายๆคนทำคลิปออกมาเยอะมากๆแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปหาข้อมูลกัน แต่ว่าอยากจะเตือนทุกคนเลยคือว่าเราลองไป search K-ETA ใช่ไหม ปรากฏว่าเว็บไซต์ที่ขึ้นมาเว็บไซต์แรกเลยอะไม่ใช่เว็บไซต์ Official นะคะ ถ้าเว็บไซต์ Official เลยอะมันจะต้องมีหน้าตาแบบนี้ทุกคนขึ้นมาปุ๊บ มันจะต้องลงท้ายด้วย .go.kr นะคะ ถึงจะเป็นเว็บไซต์ Official นะคะ ซึ่งเว็บไซต์เนี้ยเราจะไปลงทะเบียนได้ แล้วหลังจากลงทะเบียนแล้วอะเราสามารถกลับมาเช็คเพื่อแก้ไขหรือว่าถ้าเราได้รับ approve แล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาในเว็บไซต์กรอกเลขพาสปอร์ตเรา แล้วก็ปริ้นเอกสาร K-ETA ที่ผ่านการ approve ได้ผ่านเว็บไซต์นะคะ แต่ว่าถ้าเว็บไซต์ที่มันไม่ใช่เว็บไซต์ Official อันเนี้ยมันอาจจะเป็นเว็บ agent หรือเว็บหลอกลวงนะคะ ยังไงทุกคนก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันแยกไม่ออกเลยทุกคน พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย เว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งกับเว็บไซต์เนี้ยก็มีความคล้ายๆกันนะคะ ลองสังเกตดูที่ URL เว็บไซต์นะคะ โอเค กลับมาเรื่อง K-ETA ของเรานะคะ ลงไป 2 วันผ่านเลยดีใจมากทุกคน ดีใจสุดๆ คือแบบทีแรกคิดว่าฉันอยากจะออกจากวนลูปการลงทะเบียนนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวแอนจะมาแชร์นะคะ คืออย่างแรกเลย เรื่องการกรอกชื่อที่อยู่นะทุกคน ชื่อนามสกุลที่อยู่ใดๆของเราเนี่ยมันตรงกันนะคะ พาสปอร์ตเรา เอกสารบัตรประชาชนต่างๆอะไรอย่างงี้นะคะ มันตรงกันเนาะสำหรับการลง K-ETA นะคะ ก็เราจะต้องมีที่อยู่ที่เกาหลีก่อนเนาะ ที่อยู่ที่เกาหลีคือเราอาจจะไปจองที่พักไว้สักหนึ่งที่นะคะ อย่างแอนอะจองที่พักแค่ที่ปูซานนะ คือ route นี้แอนไปลงที่ปูซานก่อนนะคะ แล้วก็จากปูซานแอนก็จะนั่งรถกลับมาที่โซลนะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่แอนไปกรอกนะคะ ที่อยู่ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ที่พักที่ปูซานนะคะ ซึ่งที่พักที่ปูซานนะแอนจองของ Airbnb นะทุกคนสำหรับใครที่กลัวว่า จะกรอก K-ETA ไม่ผ่านนะคะก็แนะนำว่าให้เราเลือกที่อยู่ที่สามารถ จ่ายเงินทีหลังนะคะ คือจองก่อนจ่ายเงินทีหลังเผื่อว่า K-ETA ไม่ผ่านนะคะ เราจะได้ไปยกเลิกที่อยู่ได้เนาะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าที่พักฟรีๆนะคะ การลงทะเบียน K-ETA นะคะ ก็คือสามารถทำได้ทั้งบนเว็บแล้วก็บนแอปนะ แต่ว่าของแอนนะทำบนเว็บไซต์นะคะสำหรับการกรอกข้อมูลนะคะ ก็ทั่วไปกรอกชื่อที่อยู่บลาๆมาจนถึงข้อมูลที่เราคิดว่า ยากที่สุดนะคะ และอยากจะมาแชร์ก็คือการกรอกที่อยู่ที่เกาหลีทุกคน ซึ่งแอนใช้เวลากรอกนานมาก
เข้าไปที่ Booking จากนั้น Copy ที่อยู่ กดค้นหาที่อยู่ วางข้อมูลที่อยู่ลงไป ถ้าระบบขึ้นว่าไม่พบการค้นหา ให้ลอง Copy มาเฉพาะบางส่วนของที่อยู่ ลองเอาข้อมูลสั้นๆ อย่างเช่นรหัสไปรษณีย์ ชื่อถนน มาค้นหา และเลือกข้อมูลที่ใกล้เคียงกับที่อยู่ของเรามากที่สุด
ตอนที่แอนไปที่อีวานะคะ ก็ search ที่อยู่มากรอกเนี่ย ที่อยู่เป๊ะๆตามที่เรา Copy มาจากที่พักของเรานะคะ มันไม่ขึ้น แต่แอนก็เลือกเลขที่ที่มันใกล้กันมากที่สุดนะคะ คืออาจจะชื่อถนนเหมือนกัน แตกต่างกันที่เลขที่ที่พักนะคะ คือแอนใช้วิธีการนี้นะ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นวิธีการที่ถูกไหมแต่ว่าครั้งที่แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่อยู่ที่ตรงกันกับของเพื่อนที่บินไปด้วยกันด้วยนะ ก็ต้องมีการเตรียมกันก่อนนะว่าทุกคนเลือกที่อยู่อะไรนะคะ แล้วก็เลือกที่อยู่ให้ตรงกันนะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ เบอร์ติดต่อก็เหมือนเดิมนะคะ เข้าไปที่อีเมล แล้วก็ Copy แล้วก็เอามา paste เป็นเบอร์โทรศัพท์เกาหลีเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นการถ่ายรูปเพื่อที่จะอัปโหลดนะคะ แอนก็ถ่ายเองนะคะ ถ่ายผ่านมือถือถ่ายด้วยการเซลฟี่ง่ายๆเลยทุกคน ก็คือเลือกพื้นหลังสีขาวนะคะ แล้วก็ถ่ายที่มีแสงสว่างเพียงพอนะ พยายามใส่เสื้อที่เป็นเสื้อคอปก เสื้อโปโลแบบนี้เนาะ แล้วก็มัดผมรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้ผมอะมันมาปิดหน้านะคะ เพราะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองเลย แต่ว่าแนะนำว่าให้ทุกคนเลือกเฟรมที่ถ่ายนะคะ บนมือถือเราให้เลือกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะได้ง่ายต่อการ crop เนาะ เอาแสงอาจจะงงๆนิดนึงนะทุกคนเพราะอยู่ก็แดดออกนะคะ ก็อ่ะต่อมาเรื่องการอัปโหลดรูปนะคะ อัปโหลดในไซส์ที่เขากำหนดนะคะ ก็คือ 700 คูณ 700 พิกเซลนะคะ แล้วก็ขนาดไม่เกิน ถ้าจะไม่ผิดคือ 100K นะคะ เข้าไปที่แอปเหมยตู่นะคะ เข้าไปแล้วก็ทำตามนี้เลยทุกคน เราจะเอาขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ Export ออกมาใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเราอัปโหลดไฟล์ที่เราถ่ายจากมือถือเข้าไปเลยมันอาจจะอัปโหลดไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าไฟล์มันจะมีขนาดใหญ่กว่ากำหนดนะ อันนี้แอนทำผ่านเว็บไซต์นะคะ มันก็เลยจะเป็นการแบบ browse ไฟล์เข้าไปเนาะ แต่ว่าแอนไม่แน่ใจว่าถ้าทำผ่านมือถืออาจจะง่ายกว่า อาจจะสามารถแบบเซลฟี่ตัวเองได้เลย ไม่ต้องมา resize นะคะ ตั๋วเครื่องบินในทริปนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ จองแบบแยกกันนะคะก็คือขาไปจองทีนึงแล้วก็ขากลับจองอีกทีนึงนะคะด้วยความที่อยากจะแบบค่อยๆทยอยนะคะไม่อยากจ่ายกันเป็นเงินก้อนเนาะก็ ขาไปอ่ะ เราจอง ไปลงที่ปูซานใช่ไหมซึ่งเราจองผ่านแอปพลิเคชัน Trip เหมือนเดิมนะคะครั้งที่แล้วแอนก็ใช้ Trip นะแล้วก็ครั้งนี้ก็ใช้ Trip เหมือนกันทุกคนนะรู้สึกว่ามันนะสะดวกดีเหมือนกันนะตรงที่ว่ามันจะมีฟีเจอร์แจ้งเตือนราคาซึ่งตรงนี้แอนชอบมากเลยนะคะเราก็จะเข้าไปหาราคาใช่ไหมเดี๋ยวแอนขึ้นหน้าจอไว้ให้ดูนะคะมีปุ่มที่เขียนว่าแจ้งเตือนราคานะคะ หรือว่าเรากด Search Flight พอเรา Search Flight เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถตั้ง range ราคานะคะได้ว่าเราอยากจะได้ตั๋วในราคาที่เท่าไหร่นะก็มันจะมีแถบบอกนะว่ามันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนบางทีเราไปเลือกตั๋วที่แบบราคาถูกมากอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอยากถ้าตั๋วเครื่องบินมีการเปลี่ยนแปลงราคามันจะส่งแจ้งเตือนมาเป็น notification นะคะหรือว่าส่งแจ้งเตือนมาทางอีเมลนะคะก็แล้วแต่เราตั้งค่าไว้เลยชอบมากตรงนี้คือเราไม่ต้องเข้ามาดูในแอปบ่อยๆอะทุกคนหรือว่าบางทีแบบตั๋วมันลดราคาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เข้ามาดูมันก็พลาดไปอะไรเงี้ยเพราะว่าตั๋วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาตลอดอยู่แล้วนะคะก็สำหรับตั๋วขาไปนะคะเราก็บินด้วย Air Busan นะที่เลือก Air Busan เนี่ยก็ครั้งแรกเหมือนกันยังไม่เคยบิน Air Busan เลยเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวแยกไว้เป็น reel นะคะเป็น short เป็นคลิปสั้นนะใน IG นะก็ฝากทุกคนไป follow IG แอนด้วยนะเดี๋ยวจะไปลงแบบคลิปสั้นต่างๆไว้ที่นั่นด้วยนะคะก็สำหรับ Air Busan นะคะจะได้น้ำหนัก loading เนี่ย15 โลแล้วก็ถือขึ้นเครื่องอ่ะ10 โลนะคะราคา 23,640 บาทเนาะตกคนละประมาณ 7,880 ประมาณนี้นะคะสำหรับตั๋วขากลับนะคะก็จองผ่านทริปเหมือนเดิมทุกคนแต่ว่าครั้งนี้เลือกเป็นสายการบินจินแอร์นะคะทุกคนก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันสำหรับการบินสายการบินจินแอร์นะคะเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ทุกคนนะน้ำหนักโหลดก็คือ15 โลนะคะเหมือนกันแล้วก็ถือขึ้นเครื่อง10 โลเหมือนกันกับแอร์ปูซานเลยเราก็เลยซื้อน้ำหนักเพิ่มนะคะ15 โลหารกัน3คนเนาะจะอยู่ที่ 1,855 บาทนะคะ ได้แค่5 กิโลทุกคนน้อยมากนะ5 กิโลเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบค่อนข้างแพงเลยนะคะตั๋วเครื่องบินขากลับนะคะจินแอร์ของเราเนาะจะอยู่ที่ 20,250 บาทนะคะหารกัน3คนเนาะคนละ 4,050 บาท อันนี้ยังไม่รวมน้ำหนักกระเป๋าที่ซื้อเพิ่มนะคะ กลับมาเรื่องที่พักนะคะ ที่พักแรกที่เราจองนะคะจะเป็นที่พักที่ปูซานที่อยู่เป็น service apartment ผ่าน Airbnb อะไรเงี้ยมันก็จะได้พวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าเราอยากได้แบบไหนนะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราไปหลายๆคนนะคะเราอยากจะอยู่ด้วยกันเราก็เลยเลือกจอง Airbnb เนาะถ้าเข้าไปดูนะคะให้ทุกคนนะลองมองที่พักที่เจ้าของที่พักเขาจะขึ้นเป็นแบบ เจ้าของที่พักดีเด่นอะไรประมาณนี้เนาะเขาจะมีแบบสัญลักษณ์ขึ้นมาบอกอยู่นะคะ แล้วก็เข้าไปดูว่ามีคนคอมเมนต์ให้รีวิวเนี่ยที่พักยังไงบ้างนะคะ รีวิวเจ้าของที่พักยังไงบ้างหรือว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดนะคะ เรื่องการเข้าเช็คอินยากง่ายไหม location เป็นยังไงนะคะ ก็ให้เข้าไปอ่านที่รีวิวดูก่อนเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลองมากดเลือกดูราคา เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็จะต่างกัน แล้วแต่ช่วงวันที่เราเลือกพักด้วยนะ แล้วก็แล้วแต่จำนวนคนด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยทุกคนจะต้องกรอกตามจริงนะคะ ถ้าเขาตรวจสอบแล้วพบว่าเรากรอกข้อมูลไม่ตรงตามความเป็นจริง อาจจะเจอแบล็คลิสต์หรือว่าเจอค่าปรับย้อนหลังได้นะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจสำหรับที่พักที่เราจองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้เนาะ ราคานะคะอยู่ที่ 17,244 บาท อันนี้คือการพัก 2 คืนนะ แล้วก็หารกัน 5 คนนะคะ จะตกคนละ 1,724 บาทต่อคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคากลางๆนะ ถ้าเทียบกับ location แล้วก็วิว ไปรอดูนะคะ จะทำคลิปแยกรีวิวที่พักไว้ให้ด้วยนะคะ ในรีวิวพอเรา booking ปุ๊บนะคะ เราก็จะสามารถ contact ติดต่อกับ ผู้ดูแลได้นะคะ ทาง inbox ของ Airbnb เลยเนาะ เราก็สามารถสอบถามได้ว่า location ที่พักเขาคือตรงไหนนะคะ หรือว่าเราสามารถฝากของได้ไหม แล้วก็ถ้าเช็คอินล่วงหน้าเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ คือสามารถติดต่อได้ใน inbox เลยนะ ยังไม่จบทุกคน เพราะว่าทำไมคะ เราต้องนั่งรถไฟจากปูซานเพื่อที่จะเข้าไปโซลอีกเนาะ ก็จะต้องมาจองตั๋ว รถไฟ KTX สำหรับตั๋วนะคะ ก็เราเข้าไปที่แอป Trip นะคะ กดเลือกตั๋วนะคะ แล้วก็เลือกวันที่เราจะไปนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นรอบเวลามาให้เราเลือกเลย แต่ว่าในแอป Trip เนี่ยเขาขึ้นว่า ไม่ต้องไปปริ้นตั๋วที่สถานีนะคะ สามารถยื่น Booking ให้เจ้าหน้าที่ได้เลยเนาะ ตั๋วที่เราจองอ่ะเป็นตั๋วขาเดียวนะคะ คือจากปูซานไปที่โซลจะอยู่ที่คนละ 1,855 บาทเนาะ เป็นตั๋วขาเดียว แล้วก็ยังไม่จบ สิ่งสุดท้ายที่ไม่จองไม่ได้นะคะ เจ้ารถไฟสีรถไฟรางปุกปิกปุกปิกนะคะ ตรงริมทะเลที่แบบเป็นสัญลักษณ์ของปูซานเลย แล้วก็เป็นอันที่เราเห็นแล้วก็ทำให้เราอยากมาปูซานนะคะ เท่าที่แอนอ่านรีวิวมาก็คือเหมือนจะต้องจองให้คนแบบเกาหลีจองให้หรือว่าไปจองที่หน้างานนะคะ แต่ว่าถ้าไปจองที่นั่นเลยก็อาจจะเสี่ยงตั๋วเต็มได้เนาะ แล้วก็ ถ้าเราจองไปก่อนเราก็จะสามารถเลือกช่วงเวลาที่เราจะไปได้ใช่ไหม อันเนี้ยก็น้องที่ไปด้วยกันนะคะ ก็คือทำการจองเนาะ ซึ่งจองผ่าน Twitter นะคะ ก็จะมีคนที่เขารับจองรับจ่ายเงินของเกาหลีอยู่เนาะ อันนี้เดี๋ยวจะขึ้น Account ไว้ให้นะคะ ส่วนราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่คนละ 512 บาท อันนี้เราหารกัน 3 คนนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับ part ค่าใช้จ่ายก่อนบินของเรานะคะ สรุปรวมก็คือมีค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มนะคะ ค่าที่พัก ค่ารถไฟ ไปกลับปูซานโซลนะคะ แล้วก็ค่ารถไฟสีนะคะ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายสรุปรวมเดี๋ยวเราจะขึ้นเอาไว้ให้นะคะ ใครอยากจะไปรูทนี้เหมือนกันจะได้เตรียมตัวหยอดกระปุกเก็บตังไว้นะ คลิปที่แล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเราจะบินนะคะ วันพุธหน้าก็อีกประมาณ 5 วันนะคะ มาดูกันว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ก่อนเลยนะ fitting ให้ดู
เราจะเอา
เปลี่ยนนะคะ